ไม่มีอะไรเลยเอาแค่นี้
การปล่อยวางอะพูดง่ายนะแต่คนที่ทำได้จริงๆอะการจัดการกับความเครียดอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการกับความเครียดได้อะหน้าเราก็จะดูแบบไม่ไม่มืดหม่นดูสดใสดูสดชื่นเออเฮียเคียงมีวิธีการจัดการความเครียดยังไงเพราะว่างานที่เฮียเคียงทำเนี่ยค่อนข้างเครียดมากๆแล้วก็เครียดทุกวันด้วย
คิวไม่ขมวดอะไรเงี้ย ปล่อยวางสิ
เออเก่งเรื่องการปล่อยวางมาก
อย่าไปถือไว้เยอะ
แชร์ให้เพื่อนๆหน่อย
ยิ่งถือยิ่งหนักอืมเหมือนถือของอะเมื่อยก็วางบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาถือใหม่แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยเอาแค่นี้
อืม อืม เออ การปล่อยวางอะพูดง่ายนะแต่คนที่ทำได้จริงๆอะอังว่าน้อยแล้วมันก็ยากฮีเคียงมีวิธีการแนะนำยังไงสำหรับคนเริ่มต้นที่แบบปล่อยวางไม่ได้หยุดคิดไม่ได้
เริ่ม เริ่มจากเรื่องหนึ่งก่อนสมมุติเรื่องเอาเรื่องเล็กๆก่อนสมมุติว่าแบบ
อืม
เราสั่ง Grab ไปแล้วแบบเฮ้ยทำไม Grab ยังไม่มาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปนั่งเครียดทำไมเออถ้า Grab ยังไม่มาอ่ะหาอะไรกินก่อนก็ได้
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวไปแบบเฮ้ยต้องโทรหา Grab เฮ้ย Grab รีบมานะนู่นนี่นะก็แล้วแต่เขาเขาอาจจะติดธุระหรืออาจจะอะไรก็อะไรก็ได้เขาอาจจะเป็นอย่างนั้นเราก็คิดไปในในแนวบวกอะ
อ่า
อย่าไปคิดในแนวลบว่าเฮ้ยทำไมถึงมัวแต่แบบจี้จุดอยู่นั่นแหละว่าเอ้ยทำไมเขายังไม่มาทำไมเขายังไม่มาก็อ่ะติดฝนมั้งหรือว่ามอไซค์เสียเปล่าอะไรเปล่าเราก็แก้ไขปัญหาโดยที่เราหานมกินหาอะไรกิน
เออ อืมเพราะว่าอย่างอย่างเรื่องเนี้ย fact ของเรื่องนี้ก็คือ Grab ยังไม่มาแล้ว
ไปเครียดทำไม
ทำไมเราต้องไปหาสาเหตุด้วยว่าทำไมเขายังไม่มา
ทำไมไม่มา โทรตามอยู่นะ
เออแล้วถ้ามันเป็นต้นเหตุว่า Grab ไม่มาแล้วเราอารมณ์เสียเพราะว่าเราหิวเราก็หาทางอื่นที่มันแก้ได้
อะไรยัดเข้าปากก่อน
ง่ายๆใช่ไหม
อืมใช่
อ๋อ
สบายสบาย
เอออันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถทดลองได้นะปล่อยวางกับเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนถ้าเกิดว่าทำเรื่องเล็กๆน้อยๆได้แล้วอะเรื่องใหญ่ขึ้นเราก็จะสามารถวางได้ใช่ไหมเพียง
ใช่ มันก็ฝึกมันคือการฝึกนะจริงๆก็เอาแค่เรื่องเล็กๆก่อนถ้าเราทำเรื่องเล็กๆได้เรื่องใหญ่ๆที่มาเดี๋ยวมันก็ได้เองอะเราจะรู้เองว่าเราจะจัดการกับอารมณ์ของเรายังไงจัดการกับความเครียดของเรายังไงแค่นั้นเอง
อืม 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 เยี่ยมมากเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆถึงเพื่อนๆนะคะ ใครที่กำลังมีความเครียดอยู่กังวลอยู่ก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะ
ใช่อย่าลืมบุ๊กเรื่องปากให้ด้วยนะ
<laughs> โอเค
อืม